สวัสดีครับ SunitJo นะครับอ๋อมาเจอปลาสิกุนนะฮะ
อ๋อติดขาค้างอะนะ
อันนี้เป็นประเภทสิกุนเหมือนกันครับ
โอ้
แต่ว่าจะเป็นสิกุนไซส์ใหญ่นะฮะเดี๋ยวจะให้เทียบไซส์ดูนะครับ
โอเคค่ะ
นี่ไซส์เล็กอยู่ไหนนี่ไซส์เล็ก อันนี้ก็สิกุนใช่ไหม
เย็นเล็กให้ใครไปเป้าเย็นเล็ก
สิ
ไม่ใช่
เย็นเล็กให้ใครไปเป้าเอ้ยเย็นบ้านให้ใครไปเป้า
อ้าวสิกุนตัวไหน
นั่นนะ
นู่นที่กุลว่างเงินเนี่ยที่กุล
หางเหลืองๆนั่นแหละหางเหลือง
นี่ นี่
นี่ ที่กุล
นี่ก็ใช่
ทักไปให้ซี่เซนอย่างว่าก็แม่ทักไปให้ซี่เซนแล้วค้างซี่แพนค้างค้างซี่แพนน่ะ
อ่านี่ครับ เดี๋ยวเทียบไซส์นะฮะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับสิกุนนะครับ สิกุนไซส์ใหญ่อันนี้ นี่แม่นี่ลูก <laughs> อ่านี่ครับ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้โลละเจ็ดสิบบาทนะสำหรับไซส์ใหญ่นะครับ แต่ตัวเล็กนี้สามโลร้อยนะครับนี่ครับ แต่จริงๆมันก็เป็น
จ้า
เอ่ออาจจะแบบ
จ้า
มันจะรอดจากการจับมานะครับพวกนี้นะฮะมันเลยก็เป็นตัวใหญ่นะครับ
จ้าได้เลย
อาจจะเป็นจ่าฝูงนะฮะ
ได้เลยจ้าแล้วมาแล้วแล้วก็กลับบ้านแล้วยายบ้านก็กลับบ้านแล้ว
แต่ว่านี้ ตัวนี้คล้ายๆไซส์ใกล้ๆเคียงกับปลาทูนะครับ
แล้วยายบ้านก็กลับบ้านแล้ววะ
นี่ มีหมึกกระดองตัวหนึ่ง
จ้า จ้าจ้าโอเคค่ะจ้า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 
โอ้นี่ได้กันเยอะครับ
เรียกเขาตรงๆแต่ก็มีอ้วนอยู่เหมือนกันนะ
ฮัลโหลแม่
ก็ยิงไงเนาะ
ปั๊มนิ่ม
นั่น